อยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวแม่ใส่แชมพูตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันตอนตัวยังไม่เปียก จะมองเห็นไหมเนาะมันจะมืดไหมอ่ะ เดี๋ยว ยกเข้ามาใกล้ๆก่อนยังไม่เร็วโดนน้ำ ทุกคนให้กำลังใจมะขามด้วยวันนี้มะขามจะอาบน้ำ อันนี้ก็เห็นมะขามไหมมันจะมืดๆหน่อยเนาะมันเปิดแฟลชได้เหรอ อ๋อเพิ่งรู้ ตายละ ตอนนี้ก็มะขามมาแอบอยู่ตรงมุมกรงนะอีแม่ก็เลยทาแชมพูก่อนเลย โอเค เพราะว่าก้นเหนียวมาก อย่าเพิ่งเห่าลูก ตอนนี้ที่จับตัวได้ก็เลยรีบทาแชมพูไปก่อนเดี๋ยวน้ำตามทีหลัง อย่าเห่าลูก อันนี้ลืมบอกก่อนว่าอุปกรณ์ในการอาบน้ำมะขามนะก็คือมีแชมพูเด็ก นะจ๊ะแล้วก็ มีอันนี้สไลด์จะมาขัดกรง มา เป็นกำลังใจให้มะขามด้วย ก็เนื่องด้วยว่าคือวันนี้อีแม่จะอาบน้ำให้มะขามนะแล้วก็พอดีมะขามน่ะ จับตัวไม่ได้อีแม่ก็เลยต้องเอามาอาบทั้งกรงแบบนี้ แล้วก็คือก้นเหนียวมากๆนี่ตอนนี้มะขามอยู่ตรงนี้ มาเราจะเริ่มแล้วนะ โอ้เย็นสบายเว้ยอยู่ตรงมุมกรง แม่ก็เดี๋ยว เอาน้ำราดกรงก่อนราดฝั่งด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ขัด ทุกคนเห็นมะขามไหมมะขามอยู่นี่ มะขามไม่ให้จับตัวงั้นอีแม่จะต้องอาบด้วยความระวังหน่อย อู้สบาย โอเค อันนี้ก็มะขามย้ายอยู่ทุกคนเห็นไหม อีแม่ซูมมาแล้วกันเนาะนี่ เดี๋ยว อีแม่ปักแป๊บนึง มันคือวิธีการอาบน้ำมะขามที่ไม่สามารถจับได้มะขามอยู่นี่เนาะเห็นคร่าวๆนะคะจะไม่ชัด มา เดี๋ยวก็ลดตัวให้ชุ่มๆก่อน อีแม่จะลดแต่เฉพาะช่วงตัวนะจะไม่ให้โดนหัว เดี๋ยวน้ำเข้า อีนิดอีแม่ไม่ได้ลาดหัวมะขามนะลาดตัวเฉยๆเดี๋ยวย้ายกล้องมาใกล้ๆเลยทุกคนเป็นกำลังใจให้มะขามอาบน้ำด้วยนะคะ มาเดี๋ยวอีแม่ เอากล้องมาส่องให้ใกล้ๆ อุ๊หน้าบานมาก เดี๋ยวแม่ปิดไฟก่อน ส่องตามะขามเนาะ อาบต่อนี่รดน้ำก่อน โอ้โห สบายไหมมะขาม โดยเฉพาะตรงตูดต้องลดเยอะๆเพราะว่าเหนียว นอนทับกล้วย ดีปะดีปะ เดี๋ยวอีแม่ต้องรีบอาบแป๊บนึงนะอีแม่พยายาม ทุกคนดูอุ๊ ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะไม่ถนัดเลยอุ้ยโทษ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  ตั้งกล้องไว้กัน โอ้เพิ่งรู้ว่ากล้องหน้าก็ใช้แฟลชได้มา เดี๋ยวอีแม่จะพยายามใส่แชมพูก่อน ไม่รู้มะขามจะยอมให้จับไหมนะ นี่ เห็นปะ อีแม่พยายามก่อนนะ เอาแชมพูใส่มือด้วย ห้ามกัดแม่นะกลัวว่ะ โอเค โอเคนะโอเคนะขอจับหน่อยนะ โอเคนิ่งนิ่งนิ่งอย่างนั้นแหละลูกนิ่งนะแม่เกาให้นะอย่ากัดนะ เอ้ย โอเคโอเคดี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  หุยให้จับให้จับ โอเคโอเคนิ่งไว้ลูกนิ่งไว้แม่ขัดก้นให้ก่อนก้นมันเหนียวลูก โอ้ให้จับจ้าโห ดีมาก คือมะขามเอาขาถีบ ประเด็นคือเล็บยาว ห้ามถีบห้ามถีบ แม่พยายามขัดก้นให้ อีแม่ไม่กลัวมะขามกัดนะแต่ว่า มะขามไม่มีฟันแล้วแต่อีแม่กลัวเล็บเพราะว่าไม่ได้ตัด หางขอหางหางอยู่นอกกรง นี่ขัดหางก่อน หางอยู่นอกกรง ขัดก้นหน่อย ดีมาก โอ้หางสะอาดละ เอาไปขัดตัว โอเคเห็นไหมแม่ไม่ทำอะไรมะขามเลย เดี๋ยว แม่จะถอดกล้องมาให้ดูว่ามะขามให้จับทุกคนจะได้เห็นใกล้ๆแป๊บนึงนะคะ โอ้ปิดแฟลชกันสองตา นี่แม่จับมะขามได้ไงทุกคนดู โอเค ค่อยๆขัดเนาะ จริงๆไม่ควรจะอาบช้าๆเว้นหัวไว้เห็นนะ เว้นส่วนหัวไว้ เมื่อกี้หางนี่แม่ขัดแล้วเพราะว่าหางยื่นออกไปนอกกรงเลย โอ้โอ้โอ้ กล้องมันไม่โฟกัสดิแม่ตั้งดีๆเลย มันไม่โฟกัสล่ะ นี่แล้วกัน กลัวก็กลัวนะ โอ้ย ตื่นแบบเกรงอีแม่เกรงมาก นี่คือเป็นครั้งแรกที่ได้จับมะขามเต็มๆนะ หาง ดีมากดีมาก โหดีใจอ่ะจับได้ด้วย <laughs> โอเค นี่อาบน้ำมะขามแล้วแต่เอง ตื่นเต้นเดี๋ยวอีแม่ขอจบไลฟ์เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวอีแม่อัดคลิปไปให้ดู เอ้ เอาไหนน้ำมือมันเลอะน่ะ ตายแล้ว